อยากขอให้คนไทยทุกคน ช่วยกันสร้างสรรค์ทำงานด้วยหัวใจ ให้ไทยก้าวเดินอย่างสะอาดและโปร่งใส เพื่อลูกหลานของเรา เขาจะได้ภูมิใจและพร้อมก้าวไปใน
องค์การสวนสัตว์ขอต้อนรับท่านประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์ ท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากร และคณะกรรมการทุกท่าน ผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างองค์การสวนสัตว์ ที่ได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์องค์การสวนสัตว์รวมพลังต่อต้านทุจริต ซึ่งเป็นการรวมพลังครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการสนองนโยบายรัฐบาล ในการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันตามนโยบายรัฐบาลที่ได้บรรจุปัญหาการคอร์รัปชันไว้เป็นวาระแห่งชาติ ลำดับต่อไปขอนำสู่เข้าพิธีประกาศเจตนารมณ์องค์การสวนสัตว์รวมพลังต้านทุจริตของพนักงานและลูกจ้างองค์การสวนสัตว์ ขอเชิญประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์เปิดโปรยดอกไม้ธูปเทียนแผ่ที่โต๊ะหมู่บูชา ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ คุณเบญจพลนาคประเสริฐ กล่าวรายงานพิธีประกาศเจตนารมณ์องค์การสวนสัตว์รวมพลังต้านทุจริต ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์นะครับ และก็คณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ และก็ผู้ร่วมเข้าพิธีทุกท่านนะครับ ตามที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีนโยบายแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้เป็นวาระแห่งชาติ การไม่ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ และรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไปมีทัศนคติ ค่านิยม และจิตสำนึกในทางที่ถูกต้อง และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีที่มุ่งวิสัยทัศน์ประเทศไทยใสสะอาด ไทยทั้งชาติต้านทุจริตนะครับ ตามแนวทางขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 อย่างเป็นรูปธรรม องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์มีประกาศและวิสัยทัศน์มุ่งมั่นที่จะดำเนินงานให้เป็นสวนสัตว์สีเขียวที่มีมาตรฐานสากล และเป็นผู้นำด้านการอนุรักษ์วิจัยเรียนรู้สัตว์ป่า ภายใต้การบริหารจัดการที่เป็นเลิศ และมีการจัดการด้วยความโปร่งใส เพื่อสนองนโยบายแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นเป็นองค์กรโปร่งใส ปราศจากการทุจริต และมีมาตรฐานทางจริยธรรม จรรยาบรรณ และรักษาวัฒนธรรมขององค์กร ให้ปฏิบัติตามหลักการและแนวทางตามคู่มือการกำกับดูแลกิจการที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ รวมทั้งระเบียบข้อบังคับและคู่มือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ยินยอมหรือยอมรับการทุจริตทุกรูปแบบ ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมทั้งไม่ละเลยหรือเพิกเฉย เมื่อพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการทุจริต การตรวจสอบการปฏิบัติงานตามนโยบายอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมและยกย่องพนักงานที่กระทำความดี ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ซื่อสัตย์สุจริต วันนี้องค์การสวนสัตว์จึงมีพิธีประกาศเจตนารมณ์ องค์การสวนสัตว์รวมพลังต้านทุจริต ของพนักงานและลูกจ้างองค์การสวนสัตว์ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงผลเสียและร่วมกันต่อต้านการทุจริต รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นด้านความโปร่งใสขององค์กรที่ดียิ่งขึ้นครับ ก็ต่อไปครับเดี๋ยวเชิญท่านประธาน นำกล่าวคำปฏิญาณครับ
ข้าพเจ้าขอกล่าวนำคำปฏิญาณประกาศเจตนารมณ์ ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน องค์การสวนสัตว์รวมพลังต่อต้านทุจริต ของพนักงานและลูกจ้างองค์การสวนสัตว์ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่ 10 และขอให้ท่านทั้งหลายกล่าวตามดังนี้ ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากรขอให้สัตย์ปฏิญาณดังนี้ 1. ข้าพเจ้าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีประพฤติตนอยู่ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริตและขอน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิต 2. ข้าพเจ้าจะไม่ใช้อำนาจหน้าที่ในการหาผลประโยชน์รับสินบนหรือเอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตนและไม่ยินยอมหรือยอมรับการทุจริตทุกรูปแบบทั้งทางตรงและทางอ้อม 3. ข้าพเจ้าจะไม่ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อเอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิพิเศษและความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานของตนและพวกพ้อง 4. ข้าพเจ้าจะส่งเสริมยกย่องพนักงานที่กระทำความดีปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและมีจริยธรรม 5. ข้าพเจ้าจะเคารพกฎหมายจรรยาบรรณของวิชาชีพและระเบียบของสังคมอย่างเคร่งครัด ไม่ละเลยหรือเพิกเฉยเมื่อพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการทุจริต 6. ข้าพเจ้าจะร่วมมือต่อต้านการทุจริตคดโกงทุกรูปแบบเพื่อนำพาองค์การสวนสัตว์และสังคมไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนองค์การสวนสัตว์รวมพลังต่อต้านทุจริตองค์การสวนสัตว์รวมพลังต่อต้านทุจริตองค์การสวนสัตว์รวมพลังต่อต้านทุจริต
อยากขอให้คนไทยทุกคน
โครงการนี้ชอบมากครับ ผมเอง ปฏิบัติมาตลอด และคอยสอดส่องดูแลอยู่ตลอดนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี นะฮะพอมีโครงการนี้แล้วผมอยากให้ ทำกันจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ ในเมื่อเราปฏิญาณไปแล้ว เราต้องทำตามนะครับ อย่าไปฝืน กับคำพูดของตัวเองนะครับ
การทำงานนะคะในการต่อต้านทุจริตก็คือประพฤติตนเป็นบุคลากรที่ดีขององค์การนะคะ แล้วก็ไม่กระทำความผิดในกรณีที่เป็น ผิดกฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในแผนงานรับนักเรียนนะคะ จะมี เกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคือคุณครูจะให้ออกใบเสร็จนะคะ วิทยากรก็จะ เช็คจำนวนตั๋วที่ได้รับมาแล้วก็กับจำนวนเงินที่คุณครูได้ใช้จ่ายจริง เพื่อที่จะ ออกใบเสร็จให้ถูกต้องแล้วก็เป็นไปตามกฎระเบียบของทางสวนสัตว์ค่ะ
คือเราควรที่จะเริ่มจากตัวเราค่ะ ก็เป็นสิ่งเล็กๆที่ควรจะเริ่ม ทุกๆ องค์กรทุกๆหน่วยงานเราควรจะช่วยกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องการซื่อสัตย์การสุจริตการรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ตัวเองได้รับมอบหมาย เราควรที่จะ ทำให้ดีนะคะ แล้วก็เต็มใจกับงานต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อรวมกันมันจะทำให้องค์กรแต่ละองค์กรมันพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้กับประเทศชาติของเราได้ มีการพัฒนาแล้วก็เจริญไปมากกว่านี้ค่ะ
เวลาทำงานนะครับก็จะ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ถ้าเกิด พูดได้พูดออกมาครับบัญชาเขาถามอะไรมาก็จะ ไม่โกหกนะครับ ผมไม่โกหกนะครับ แล้วก็จะพูดตามความเป็นจริงนะครับผม
โดยส่วนตัวหนูนะคะก็จะยึดหลักคุณธรรมนำมาไว้ในจิตใจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนก็คือในการซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกๆเรื่องค่ะ เพราะถ้าคนเราซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องใหญ่เราก็จะซื่อสัตย์ด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญเราต้องเป็นคนมีน้ำใสใจจริงต่อคนรอบข้างให้มันติดเป็นนิสัยเลยค่ะ แล้วเราจะทำอะไรมันก็จะโดยเป็นธรรมชาติของเราโดยไม่ต้องฝืนอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ การทำงานหน้าที่เราต้องรับผิดชอบและทำให้ดีที่สุดนะคะ นึกถึงส่วนรวมเป็นหลักนะคะ เอาส่วนตนไว้ทีหลังค่ะ อย่างเช่นหนูทำหน้าที่ในฝ่ายบัญชี เอกสารทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านดูให้รอบคอบให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ต้องยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ เพราะว่า เราทำในส่วนของราชการในงานส่วนรวมอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ คือหลักๆก็คือเราต้องเริ่มที่การซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ซื่อสัตย์ต่อสังคมและประเทศชาตินะคะ ถ้าทุกๆคน มีจิตสำนึกที่ดีแล้วปฏิบัติการประเทศชาติก็จะสงบสุขค่ะ ยึดหลักแบบเอาในหลวงมาเป็น แบบอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากขอให้คนไทยทุกคน ช่วยกันสร้างสรรค์ทำงานด้วยหัวใจ ให้ไทยก้าวเดิน